สวัสดีค่ะ ต้มยำปลาช่อนนะคะ น้ำมะนาวนะคะ นี่นะคะ เนื้อปลาช่อนเราลวกแล้วนะคะ แล้วก็มีต้นหอมผักชี ในหม้อนี้ก็เป็นที่เรามีข่า มีตะไคร้นะคะ มีหัวหอมเครื่องปรุงรสทุกอย่างอยู่ในนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการต้มตอนนี้เราก็ต้มน้ำไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เนื้อปลาช่อนนะคะลงไปนะคะ แล้วนี่นะคะแล้วก็ใส่นี่ตามนะคะ เราทำแบบต้มยำแบบง่าย ๆนะคะ นี่นะคะไปทำกันได้เลยจ้านี่นะคะ ต้มยำปลาช่อนน้ำมะนาวค่ะ ต้มยำปลาช่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต้มยำปลาช่อนเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะหัวนะคะ เห็นไหมคะเนื้อทั้งนั้นเลยปลาช่อนตัวใหญ่นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะต้มยำปลาช่อนค่ะครบเครื่องแล้วนะจ๊ะกำลังเดือดเดือดนะคะแซ่บหลายๆจ้าสำหรับคนเป็นหวัดกินแบบอุ่นๆร้อนๆนี่สุดยอดเลยนะจ๊ะค่ะต้มยำปลาช่อนแซ่บๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกัน สวัสดีทุกๆท่านนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราใส่ต้นหอมลงไปจ้า สวัสดีทุกๆท่านนะคะ นี่นะคะแซ่บอร่อยทุกเวลา ต้มยำปลาช่อนบีบน้ำมะนาว อร่อยอร่อยแซ่บแซ่บแซ่บตลอดกาลนะคะ สวัสดีค่ะ